เราได้ยินเสียงว่าเหมือนกับน้องชายเกิดอุบัติเหตุเขาจะพูดคำว่าโอ๊ยหายใจไม่ออกโอ๊ยหายใจไม่ออก แล้วก็ตัดสายไปณตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเราก็ได้ติดต่อหาเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าพี่ทำใจดีๆนะ น้องชายพี่ถูกอุ้ม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับผมตาเสรีชนคนอีสานอีกแล้วเด้อครับ
ตั้งแต่วันที่วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ นักกิจกรรมประชาธิปไตยและผู้ลี้ภัยทางการเมืองในประเทศกัมพูชา ถูกบังคับให้สูญหายไปจากบริเวณหน้าที่พักในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2563 บัดนี้เป็นเวลาเกือบ 2 ปีแล้ว แต่สิตานันท์สัตย์ศักดิ์สิทธิ์พี่สาวของวันเฉลิมและครอบครัวยังไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือแม้แต่สิทธิ์ที่จะได้รับทราบชะตากรรมของน้องชายจากทางการไทยและกัมพูชา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่เกิดเหตุ สิตานันได้เรียกร้องความเป็นธรรมและให้ทางการประเทศทั้งสองติดตามค้นหาน้องชายของเธอ ผ่านช่องทางการร้องเรียนต่างๆโดยเฉพาะต่อทางการไทยที่มีหน้าที่และอำนาจในการปกป้องคุ้มครองคนไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความเห็นทางการเมืองแตกต่างจากรัฐบาลหรือไม่ก็ตาม รวมทั้งสืบสวนสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดีดังกล่าวร่วมกับทางการกัมพูชา
รับทราบมาว่าทางการ กัมพูชาก็จะเริ่ม เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับผลจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องให้เวลา ทางฝ่ายกัมพูชาอันเนื่องมาจากเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 นี่เกิดขึ้นในกัมพูชา สำหรับประเทศไทยทางการไทยทำได้อย่างมากก็อย่างที่ได้ทำกันไปแล้วก็คือ ได้ถามไทยเป็นไปเป็นทางการกับ ทาง รัฐบาลกัมพูชา
แต่สิ่งที่เธอได้รับคือความล้มเหลวและสิ่งที่แสดงให้เห็นคือความไม่จริงใจของทางการไทยและทางการกัมพูชา ในการคลี่คลายคดีนี้ จนเธอต้องพึ่งพาการร้องเรียนกลไกสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ ช่วงแรกของการเกิดเหตุทางการไทยและกัมพูชาได้พยายามปฏิเสธที่จะรับรู้เรื่องการลี้ภัยของวันเฉลิมในกรุงพนมเปญ ทั้งๆที่มีหลักฐานชัดเจน
เราเดินไปทุกหน่วยงานของรัฐ คำตอบ ที่ได้จากหน่วยงานรัฐก็จะพูดคำว่า เขาไม่มั่นใจว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงไหมแล้วก็ไม่เชื่อว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงและเขาก็พยายามปฏิเสธความรับผิดชอบ
ยังขาดอีกประเด็นหนึ่งที่ผมถามเมื่อกี้ก็คือ ทราบหรือไม่ทราบครับว่าคุณวันเฉลิมอยู่ที่ประเทศกัมพูชาก่อนหน้านี้ครับ
ในหนังสือจาก กองบังคับการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยได้มีการระบุจากการข่าวสารเชื่อว่า ตัวคุณวันเฉลิมอยู่ที่กัมพูชาครับอ้างอิงตามหนังสือที่เสนอมาที่สำนักงานแห่งชาติครับผม
เชื่อว่า แต่ไม่มีเอกสารหลักฐานบุคคลใดเป็นพยานอ้างอิงใช่ไหมครับ
ไม่มีครับเป็นเพียงแค่ว่าการเชื่อว่าครับเชื่อว่าอยู่ที่ประเทศกัมพูชาครับผม
เชิญท่านกมลศักดิ์ครับ
ต่อเนื่องครับเมื่อทราบอยู่ที่ประเทศกัมพูชาทราบในทางสืบสวนทราบถึงพิกัดสถานที่อยู่ของคุณวันเฉลิมในประเทศกัมพูชาด้วยไหมครับ
ไม่ทราบครับเป็นกรณีการบอกเล่าในภาพกว้างๆครับผม
เขารู้ว่าวันเฉลิมอยู่ไหน แล้วเอกสารที่พี่มีอ่ะมันบอกได้เลยว่าเนี่ยเขาตามตั้งแต่ตรงไหนไปตรงไหนไปส่งใครขึ้นแท็กซี่ทะเบียนไหนไปอยู่ที่ไหน ปฏิเสธไม่ได้เลยอะค่ะพี่อยากจะบอกอะเลิกปฏิเสธได้แล้วค่ะ
แม้สีตานันไปพบและส่งหนังสือสอบถามความคืบหน้าต่อ3หน่วยงานของทางการไทยไปเมื่อเดือนธันวาคม 2564 ได้แก่อัยการสูงสุด กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ แต่กลับได้รับเพียงหนังสือตอบกลับจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเพียงว่ากำลังรอหนังสือตอบกลับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่
เราไปพบกระทรวงยุติธรรมกับ DSI ก็ได้คำตอบมาอย่าง ได้คำตอบเหมือนไม่ได้คำตอบ เขาบอกว่า มันไม่ชัดเจนแล้วก็เขายัง สืบหาข้อมูลไม่ได้เขายังทำอะไรไม่ได้คือ DSI จะอ้างอย่างนี้แหละว่ามันออกเกิดนอกราชก็เหมือนอัยการไม่มีอำนาจสืบสวน DSI ก็บอกว่ามันไม่สามารถไปต่างประเทศได้ซึ่งมันย้อนแย้งเนาะเขามีทั้ง กำลังคนกำลังเงินและอำนาจ เขาเลือกที่จะไม่ทำมากกว่า
ซ้ำร้ายสีตานันกลับถูกเจ้าหน้าที่ไทยดำเนินคดีจากการที่เธอเพียงทำกิจกรรม2ครั้งด้วยการขึ้นพูดในที่ชุมนุม เกี่ยวกับการสูญหายของน้องชายและเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ตัวเธอและครอบครัว
กับวันเฉลิมและก็ผู้ลี้ภัยอีก8รายที่หายไปนอกราชอาณาจักรไทย ทำให้เรารับรู้ได้ว่า ประเทศไทยเราอะค่ะ มันปกครองโดยใคร เราต่อสู้อยู่กับใคร ที่ ตัวเองลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะไม่อยากให้ใครสูญเสียแบบ ครอบครัวของเรา อยากจะให้เป็นรายสุดท้ายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและนอกราชอาณาจักรขอเชิญทุกคนนะคะถ้าใคร มองว่ารัฐบาลนี้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเขาอาจจะทำอะไรกับเราก็ได้เขาไม่สนใจเราก็อยากจะบอกว่าพวกเราอะ ที่มานั่งอยู่ณที่นี้จะสู้กับระบอบเผด็จการให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะขอบคุณค่ะ
จึงอาจกล่าวได้ว่าทางการไทยไม่เอาจริงเอาจังในการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีการหายไปของวันเฉลิมแต่กลับตอบโต้ด้วยการดำเนินคดีต่อสิตานัน ถือเป็นการกระทำย่ำยีจิตใจ ละเมิดสิทธิมนุษยชน และซ้ำเติมครอบครัวสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการที่วันเฉลิมถูกบังคับสูญหาย มูลนิธิผสานวัฒนธรรมและองค์กรเครือข่ายขอเรียกร้องให้รัฐไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งรัดการสืบสวนสอบสวนกรณีการหายไปของวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้ความจริงและนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ชี้แจงและให้รายละเอียดความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนต่อครอบครัวของวันเฉลิมโดยเร็ว การสืบสวนสอบสวนกรณีผู้ลี้ภัยทางการเมืองของนักกิจกรรมไทยในประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งที่ถูกอุ้มหายและทั้งที่พบศพรวม9รายเป็นไปอย่างล่าช้าและแทบจะไม่มีความจริงใจ
สยามวันนี้มาทำอะไรคะ
ขอมา จะไถ่ถามเรื่อง3 ปีแล้วว่าทาง UN ได้ติดต่อไปถึงไหนแล้วเรื่องลูกชายสยามธีรวุฒินะคะ
ครับ
อยากจะ ให้เขาช่วย ดูอีกสักนิดนึงว่าอยู่ไหนแน่ ไปไหนแน่ หายไปไหนแน่ อยากจะพึ่งทางการก็ เขาก็คงได้ยินเสียงเราบ้างแหละบางเวลา แต่ถ้าเขาใส่ใจเขาก็คงช่วยเหลือเสาะหาว่าสยามหายไปไหนจริง
เล่าเรื่องสยามให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ ออกจากเมืองไทยไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
ออกจากเมืองไทยไปตั้งแต่57นะคะ
เพราะว่าเหตุอะไร
ก็ยังติดต่อกันได้พอมา62ได้ข่าวว่าเขาโดนจับ พาสปอร์ตปลอมที่เวียดนามแล้วก็หายไปเลยค่ะ ติดต่อไม่ได้เลย
เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองทำงานเรื่องอะไรคะ
ค่ะ หลายอย่างกิจกรรมการเมืองเรื่องการศึกษาของเขานี่ก็ช่วยเหลือกัน
เล่นละคร
เล่นละครเนี่ย มาติดค้างเล่นละครเรื่องเจ้าสาวหมาป่าเนี่ย ก็เลยโดนหมายจับ แรกเราก็ไม่เชื่อนะว่าโดนหมายจับ เราก็เลย ถามตำรวจว่ามีหมายมาให้เราดูไหม ว่าจะจับลูกเราจริงๆ แค่เล่นละครนี้ จับติดคุก15 ปีนี่ก็หูเกินคนแล้วนะ
แล้วตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ไปติดตามถามไถ่คุณแม่ที่บ้านบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะปีครั้งแต่เมื่อ29 มีนาเนี่ยมา2 คนนอกเครื่องแบบ มาถามหาคุณสยาม
อืมท่าทีเป็นยังไง
ก็ถามว่านี่ใช่บ้านคุณสยามไหมครับ ใช่ค่ะ มีธุระอะไรกับเขาเหรอเขาบอกว่า นายให้มา ถามว่า กลับมาบ้านหรืออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็บอก ก็ให้ค้นนะ แต่ต้องมีหมายมานะ เราจะให้ค้น เพราะว่าไม่มีหมายมัน เหมือนดังว่ามันไม่ได้รับอนุญาตจากเราแล้วคุณเข้ามาได้ยังไงอย่างนั้น
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยแย่มากเลยเขามานี่ น้ำตาตกอะ ทุกทีก็ตกอยู่แล้วอะคิดถึงลูก แต่ทำไงได้อะ ความรักของเรามันเหมือนสวนทางกับคนที่เขาชังลูกเราอะ ว่าลูกเราไปเล่นละคร ในจุดที่ไม่ถูกใจเขาหรือไง จึงทำให้เป็นแบบเนี้ย ถาม คนที่ตามจับว่า คนที่หนีอะใช่คนแต่คนที่สั่งให้จับน่ะคนหรือเปล่าแม่อยากรู้ ถ้าเป็นคนก็ต้องมีความคิด อ่านที่เข้าใจกันไม่ใช่มา ทำกันถึงขนาดนี้ติดคุก15 ปีอะ ลองลูกคุณมั่งสิแค่วันเดียวคุณก็จะตายแล้ว
แล้วตอนนี้คุณแม่อยากได้อะไรมากที่สุดคะ
อยากให้เขาช่วยตามหาให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนแน่ ไปอยู่จุดไหน ไปทำอะไรแล้วคุณเอาไปทำอะไร
ปัจจุบันการทรมานและการอุ้มหายยังไม่เป็นความผิดทางอาญาในกฎหมายไทย จึงมีความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องเร่งรัดในการตราพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายที่ขณะนี้ยังคงค้างอยู่ในการพิจารณาของวุฒิสภา
ตั้งแต่ ประยุทธ์มีอำนาจ หลังรัฐประหาร 57 เป็นต้นมาก็มี ผู้ที่ถูกอุ้มฆ่าทั้งหมด 9 คนแล้วนะครับ การปล่อยปละละเลยของรัฐบาล ทั้งในแง่การสืบค้นความจริงและการค้นหา ฆาตกรเนี่ยเป็นไปอย่างเชื่องช้าหรือแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย รวมไปถึงเรื่องของพรบ ป้องกันการทรมานและการอุ้มหายที่ยังชักช้า และก็ยังไป ติดอยู่กับสวในขณะนี้เนี่ย แสดงให้เห็นว่ารัฐ นี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มหาย ของคนทั้ง 9 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถือว่า คุณประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เป็นรัฐบาลขณะนี้เป็นรัฐบาลฆาตกรเป็นอาชญากรของประเทศชาตินะครับในการที่ปล่อยให้เกิดการอุ้มหายแล้วก็ไม่แสวงหาความเป็นจริงนะครับรวมไปถึงรัฐบาลกัมพูชาที่ ไม่ช่วยในการ สืบหาค้นหาเหตุการณ์นี้ทั้งที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางวัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีหลักฐานปรากฏชัดการอุ้มหายนะครับ ซึ่งเชื่อว่าการอุ้มหายครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเขมรเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนอย่างปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งสองรัฐ มีส่วน ที่จะต้อง รับผิดชอบมีส่วนที่จะต้องถูกกล่าวหานะครับถ้า ยังเพิกเฉยอยู่2 ปีที่ผ่านมาเราก็ถือว่า มีการเพิกเฉยกับภาครัฐทั้งสองส่วนนะครับเราก็ขอเรียกร้องให้ทั้งสองรัฐบาล หรือรัฐบาลต่อไปที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึง องค์กรสหประชาชาตินะฮะที่จะ ช่วยกัน ค้นหาความเป็นจริงทวงความยุติธรรมให้กับ ผู้ที่ถูกอุ้มหายเหล่านี้นะครับแล้วก็ขอเรียกร้องต่อสวอย่าได้เตะทวงนวงเหนียวนะครับ กฎหมายที่ผ่านสภามาแล้วคือพรบป้องกันการทรมานและการอุ้มหายให้ผ่านสภาโดยตรงและก็โดยเร็ว ครับ
ปแช่งให้ลงนกถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ลามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากดขี่หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น อาจจะถูกสาปแช่งให้ลงโลกแต่ถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ลามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากดขี่หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น อาจจะถูกสาปแช่งให้ลงนกถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ลามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม